สวัสดีครับ เมนูแนะนำบายกิติ วันนี้เดินทางมาล่องใต้อีกวันหนึ่ง มาจากกรุงเทพ เมนูแนะนำบายกิตินะแนะนำร้านอาหารใต้ก็ลงใต้ก็ต้องแนะนำร้านคนใต้นะครับถ้าขึ้นเหนือก็เป็นคนภาคเหนือโอเคครับนี่ร้าน ครัวหนองคายเดี๋ยวเราไปสำรวจร้านนิดหนึ่งนะเห็นไหมบอกเขาจอดมันเป็นทางโค้งอะทางโค้งแต่รถทัวร์มันก็มีเลนเขาทำถนนเลนเข้ามาจอดได้ไหม เนี่ยรถจอดไหม แสดงว่าร้านก็ดังแน่นอนเลยอะนะเป็นร้านแบบบ้านๆนะเป็นบ้านบ้านๆเดี๋ยวเราไปดูภายในร้านดีกว่า ผสมใต้นิดหนึ่งนะ ผสมใต้นิดหนึ่งนี่ฮะบรรยากาศบรรยากาศนะครับเลยสี่แยกนาสารมาเนี่ยเมื่อกี้ซ้ายมือเกือบหลุดแล้วนู่น กิติไปจอดรถนู่นเลยเมื่อกี้เกือบหลุดไป แต่ว่าพอยังทันอยู่ทันอยู่ ร้าน เดี๋ยวชื่ออะไรเจ้าของร้านเนาะเจอเจ้าของร้านแล้วพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่คนใต้คนภาคไหน
อ๋อคนอีสานค่ะ
คนอีสานมีหน้าล่ะครับชื่อร้านครัว
ครัวหนองคาย
ครัวหนองคายแล้วอาหารที่ทำมา
แต่มากอาหารอาหารใต้ค่ะ
อาหารใต้
ค่ะ
แล้วใครเป็นคนสอน
ทำเองค่ะ
ขอโทษถามนอกเรื่องนิดนึง แฟนคนคนใต้ไหม
คนใต้ค่ะ
ว่าแล้วท่านผู้ชมต้องได้
คนนาสาร แฟนคนนาสาร
ได้คนอีสานมีหน้าตรงนี้บอกตำแหน่งนิดนึง ตรงนี้คืออะไร
คืออะไรหมายความว่าไง
หมายถึงว่าถ้าลูกค้าจะมากินน่ะต้องมายังไง
อ๋อก็มาถนนเอเชียเนี่ยค่ะมา
สัง สังเกตได้ง่าย
ถนนอ่าสายสี่หนึ่งเนี่ยค่ะเลยแยกนาสารมานิดนึง
ประมาณกิโล
ประมาณกิโลนึงค่ะประมาณกิโลนึงขึ้นบนเนินเนี่ยค่ะ
หนึ่งโล อ่ามองซ้ายมือเจอร้านพี่ชื่อใด
ขึ้นบนเนิน ครัวหนองคาย
ชื่อพี่บุตร
พี่บุญครัวหนองคาย
อ่าร้านพี่บุตรมองซ้ายมือครับเจอร้านเลยครับครัวหนองคายข้าวแกงข้าวราดแกง
ค่ะ
มีอะไรบ้างเนี่ยในในร้านเนาะ
นั่นแหละค่ะอยู่ในไข่พะโล้ไข่ปลาดุก
อันนี้ไข่พะโล้อันนี้อะไร อ่ะปลาดุกใบใบราไหม
ค่ะใบลาค่ะ
นี่คนคนคนอีสานนะ คือมันสวนกันหมดเลยนะอีสานตั้งชื่อหนองคายเออนี่
คนอีสานแต่มาขายแกงใต้
สวนกันหมดเลยอ่ะนี่แกงอะไรอ่ะ
นี่แกงพะแนงหมูค่ะ
อ่าพะแนงหมู
แกงหมูกับเอ่อมะเขือพวง
มะเขือพวงนี่กระดูกหมู
เอ๊ะเอ่อ ขาหมูค่ะ
เอาขาหมู
ต้ม ขาหมู
แล้วก็
เอ่อนี่ต้มหมูกับเอ่อ มะระอะค่ะผักกาดดอง
ต้มหมูมะระนี่ไก่อ่าให้ดูนะฮะหลากหลายเลยนะฮะมาร้านพี่บุตรนะครับนี่ฮะ
แกงไก่ ก็เอ่อ
บรรยากาศไปในร้านนิดนึงขอโทษทีลูกค้าที่ติดไปนิดนึง บรรยากาศภายในร้านลูกค้ามาเยอะเลยนะลูกค้าส่วนมากจะเป็นประเภทไหน
สิบล้อค่ะ
สิบล้อมีหน้าอะไรครับท่านผู้ชมดูนะนี่นี่นี่สิบล้อเห็นไหม
สิบล้อเยอะค่ะ
พี่บุตรแกพูดไม่ผิดนะนะสิบล้อเห็นไหมจอดนะเวลาเพื่อนๆมาสังเกตได้ง่ายนะ ซ้ายมือหนึ่งกิโลจากแยกนาสารมา
จากแยกนาสารมาค่ะขึ้นบนเนินมามีร้านเดียวค่ะครัวหนองคาย
มาเจอแปลกครับร้านแปลกชื่อก็แปลกร้านข้าวแกงครัว
หนองคาย
หนองคายแต่เป็นคนอีสาน
ทำกับข้าวใต้ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเดี๋ยวผมกินข้าวหน่อยโอเคครับ
ค่ะ
ผักน้ำพริกฟรีโอ้โหนี่ก้อยน้ำพริกนะแล้วขอโทษนะโอ้โหเจ้าของร้านนะนี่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 แยกน้ำพริกให้ต่างหากเลยนะก็บอกว่าถ้ากินไม่หมดเนี่ยคือเอาทิ้งไปเลยครับเพราะโควิดแล้วผักเนี่ยโอ้โหเนี่ยอันนี้ผัก นี่คืออาหารใต้จริงนะผักที่ผมหยิบมานะเจ้าของร้านหยิบให้ด้วย นะผักกินตามใจชอบเลยนะฮะ มาแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่แกง ปลาดุก มา จานใหญ่เลยนะเต็มจานเลยข้าวข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิ อืม รสชาติใส่ไปที่หลัง ไอ้นี่ ต้มหมู ต้มหมู ผักกาดดอง วันนี้เดี๋ยวผมจะปักหมุดร้าน ครัวหนองคายของพี่บุตรอยู่ที่นาสารไว้ให้เพื่อนๆเป็นทางเลือกผ่านแวะกินได้เลยเมื่อกี้พี่บุตรบอกว่าสายเอเชียนะ คนใต้เข้าใจผิดอยู่มันไม่ได้สายเอเชียนะครับมันเป็นสายเพชรเกษม นะฮะสายเอเชียมันอยู่เหนือแต่ว่าคนใต้เขาจะเรียกติดปากครับว่าสายเอเชีย สายเพชรเกษมนะครับเลยจากสี่แยกนาสารมา ซ้ายมือหนึ่งกิโล ปักหมุดได้เลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ